การประกวดนางงามเป็นความฝันของคุณแม่ค่ะความฝันจริงๆของเราเหรอ คือเราใฝ่ฝันว่าเราอ่ะอยากเป็นภริยาเอกอัครราชทูต ซึ่งคนจะหาตัวผู้ชายเนี่ยชอบเด็กที่จบอังกฤษ ต้องเป็นผู้ชายที่ grooming ตัวเองดี ชอบผู้ชายที่แต่งตัวแบบ preppy อะชอบผู้ชายกลิ่นหอม ชอบผู้ชายเรียนเก่ง คือความใฝ่ฝันที่เราแบบใฝ่ฝันว่าเราอยากจะเป็นแบบเห็นมองอนาคตของตัวเอง แล้วก็อ๋อบ้านต้องมีบันไดวน คือบ้านเนี่ย
ซึ่งตอนนี้มีแล้วด้วย
ใช่ คือจะว่าอย่างเดียวก็ไม่ได้อะนะ คือสามีที่ได้เนี่ยจบอเมริกา แต่งตัวชอบใส่เสื้อยืดกางเกงยีน รูปลักษณ์ภายนอกคือศูนย์ เพราะว่ามีรอยสักด้วยเราไม่ชอบผู้ชายมีรอยสักเลย แต่สิ่งที่เขาให้เรานอกเหนือจากรูปลักษณ์ภายนอกก็คือแบบเราก็คงไปหลงรักในสิ่งนั้น บวกกับบันไดวนก็คือมาละ อืม happy โอเค